ตุ๊กตุ๊กพาเที่ยว
มาโลด
ไปไหมอยากไปอยากไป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 
มามามา
เอาไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเอาขึ้นสิเอาขึ้นสิ
มามาไปด้วยพ่อไม่ไปพ่อไป
ไปก็ได้ครับไปโอ้ย
โอ้ยไปละเสียไปใส่
นักเรียนติวนักเรียนติว
ฮะ
ไปเลยเขาขับมาเอง
จะได้ไปใส่
ไปข้างหน้า ไปบรรลาด
พาติวไปเที่ยวติวไปไหนครับ
ติวไปไหนอ่ะ
ผมไปเที่ยวอันนั้นโน่นไปเที่ยวไอ้ แอดเวนเจอร์ แอดเวนเจอร์
โอ้ยไปเที่ยวเลยเหรอ
ครับครับไปแอดเวนเจอร์เลย
ไม่เร็วนะ
ไม่ไปดูนั่นไปดูไอ้ผักชีของไอ้เจ้าไอ้หน้าต่างกับเจ้าไอ้ อะไรนะ
ปองเยี่ยม
กระป๋องเยี่ยมไปดูผักชีเขาปลูกผักชีกัน
ที่ไหน
อ่าเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เลยเวลานอนแล้วเนี่ย
โอ้ได้ส่งไลน์หรือเปล่า
เอาเมื่อกี้ เออมาใหม่
มีรถสี
เมื่อวานเอาเอาข้าวขึ้นไปไว้ที่โรงสีครับได้ห้าสิบสี่ตันครับ
โอ้โหสี่
ที่ที่ก่อนหน้านั้นเราคำนวณว่าจะได้ห้าสิบตันก็ได้มากกว่าอยู่ครับ
ใช้พื้นที่นาทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่รู้แล้วครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
เลย
คำย่อด้วยนาโมด้วยอะค่ะ
มีเท่าไหร่ก็ปลูก
ปลูกแล้วอย่าลืมมากินนะปลูกแล้วอ่ะ
ข้าวเหนียวนี่ยี่สิบเอ็ดตันแล้วก็
ข้าวเหนียวน้อยเนาะ
ใช่ครับ มีช่อราตรี แล้วก็กขสี่สาม
ได้ละเท่าไหร่ไม่รู้พื้นที่
ไม่รู้พื้นที่ครับ
เอาไปดูใน Google ก็ได้นะ search Google พื้นที่มันทำได้
มัดมันมัด
mark พื้นที่ได้
ทำใหม่ เดี๋ยวทำใหม่ทำใหม่
ปู่จะพาไปถนน แอดเวนเจอร์ไปดูนะถนนไหนนะ
คืออะไร
มันมีไหมเนาะในบ้านลาดเนี่ยไม่รู้ ผ่านสายรู้เสร็จแล้ว
จะทำสะพานสาย
โค้งลุงบานโค้งลุง
เออ
ใหญ่มากเลยจะให้รถสิบล้อขึ้น
นั่นน่ะเขาปลูกผักชีไว้เต็มเลยนั่น
นะคะ
ข้างๆอ่ะผักชี
บ้านบ้านหน้าต่างบ้านบ้านย่าหน้าต่าง
ได้หมดหมู่บ้าน
ย่าเขาปลูกไว้
น่าผักชีเต็มเลยนั่นน่ะ
<laughs>
เออมาเนี่ยสองข้างทางเลยผักชีอ่ะ
อ๋อผักชี
โกศลเนาะ
ดอกเหลือง ใบเหลือง
ไปโรงเรียนแล้วมั้ง
อยู่อยู่
อยู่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 ปักเยี่ยม
หวย
ไปเปล่าติว
ไปไปไป
โอ้ยมาดูผักชีมาดูผักชี เปิดแล้ว
เต็มหน้าบ้านเลยนั่นแหละ ยังโก้เลย
เอาทรายมาลงใช่ไหมคะ
ท่านผาส่งท่านผาว่ายน้ำนี่
ลงได้ไหมท่านเป็นรักษา
ว่ายตอนเย็น
ท่านมาแล้วเหรอคะ
ไปตอนเย็น
ทางนู้นครับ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  นี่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 
โค้งนี่โค้งนี่ทางเข้ามองนี่
นี่ถนนแอดเวนเจอร์ของกู
อ้าวผู้ใดอยู่ข้างหลังมันพายุด้วย
เปิดพระประตูเปิดพระประตู
โอ้ยเขาปิดหมู่บ้านนี่ไปไม่ได้
เดี๋ยวไปเติมสระเอ
เดี๋ยวเราเติมสระเอให้เปิดได้ไงสระเอสีขาว
เขาเปิดเขาปิดหมู่บ้านไปไม่ได้
เป็นไผ่
โอ้ยเว้ย
เจ้าของถางทางอยู่เนาะวันนี้
เดี๋ยวแวะมารับพ่อตูนแล้วกันนะ
ตะไคร้ด้วย
โอ้สุดยอดจริงๆ
เก็บหน่อไม้ไหม
ค่ะแถวนี้จะมีหน่อไม้เยอะเลย
ติวติวแอบมาเล่นตรงหาดทรายนี้ทุกวันครับ
อ๋อ
มาเล่นตอนหนึ่งทุ่มครับต้อง
โอ้ย
ต้องปิดต้องปิดไฟฉายเล่น
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราแอบออกจากบ้าน
เออไม่เห็นไม่อิ๋วเลย
หาดริวราช
ไม่อิ๋วอยู่ศีรษะ
อ๋ออยู่ศีรษะ
อยู่ศีรษะ
น้ำมันก็ขึ้นกันนะเพราะมันไม่ไหล
น้ำมันไป
ไหลเข้าแต่มันไม่โฟลว์
น้ำมันตกมาจากข้างบน ตกใส่มันเลยใสบ้าง
ก็ดีอยู่มันไม่เหลือง ไม่เหลืองอย่างนี้ใช้ได้
เขาเรียกน้ำหยดครับ
ใช้ได้น้ำขนาดนี้ใช้ได้น้ำมันไม่เหลืองก็ใช้ได้เหลืองมันมันขี้โคลนมันพูดขี้โคลน
โอ้ยหน่อไม้นู่นน่ะเต็มด้วยนะหน่อไม้อ่ะ
โอ้ยทุกตัวรอหน่อไม้
เอาไปแพ็คใส่สายมาลาดต่อ
ขนาดนั้นยังเหลือเก็บไม่ทันหรอก
นั่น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 
หน่อไม้มันโตแล้วมัน พอตัดออกไปเดี๋ยวมันขึ้นใหม่
แต่เรามีย่านางเยอะอย่างเมื่อเช้านี้ไม่กลัวแล้วค่ะ
เออ
ชาวบ้านมาเก็บ
ชาวบ้านก็มาเก็บบ้าง
ไม่
แต่มันเขาไม่ค่อยกล้าเขาไม่ค่อยกล้า ขนาดปลูกมะละกอไว้ข้างๆทางมาปลูกพริกมะเขือไว้เขาก็ยังไม่ค่อยกล้าเลย
แถวนี้ลึกนะแถวแถวต้องมาแถวแถวเกินก้อนหินแต่ตรงนี้ลึก
เราต้องลอยคอมา
แถวนี้ลึกสิคะ
แถวนี้ลึก
<laughs>
อย่าลอยตัวมามันลึกมากไปอ่ะ
แค่ตรงนั้น
ก่อนก้อนหินเดินได้ เป็นหาดเลยนะ
เป็นก้อนหิน
เมื่อก่อนมันเป็นหาดนะคะนี่น้ำมันเต็มมันท่วมหาด
ติวติวว่ายน้ำเป็นยังครับ
เป็นหรือยัง
ยัง
ยังอ่าเดี๋ยวหัดให้ไหม
ตาลอยตัวเป็น
ไม่ไม่นี่ว่ายจากตรงนี้ไปอ่ะ
ไม่ไม่เป็นตาลอยตัวเป็น
ลอยตัวเป็น
โอ้เก่งลอยตัวเป็น
ตัวรอดได้จมน้ำตาย
เคยมาตรงนี้ยังครับตูนเออติวเคยมายังครับ
ยัง
นี่ตรงนี้มีนะเนี่ย
ที่ตรงนี้ก็ตื้น
เขาไม่รู้ว่ามีทางนะ
ไม่รู้เรา คนไม่รู้ก็ไม่รู้เราไม่
รู้
มีแต่เรา
เรารู้คนไม่รู้ก็ไม่รู้
ตรงนี้ยิ่งใหญ่ใหญ่เลย
โอ้ยตรงนี้ยิ่งมืดเลยไม่รู้ทางเลย
ระวังน้ำเด้อระวังน้ำทางซ้ายเด้อ
ทางซ้ายมันจะมีเล็บ
ขวาไอ้ทางขวาทางขวา
นี่เหรอ
เล็บเหี่ยว
อ๋อเนี่ย
ตาตาใครตามัน รักษาตา
เออคนอยู่ทางซ้ายสบายอ่ะพ่อครูขับอ่ะ
เราอยู่ตามพ่อครู เรียกตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
เราไม่เรา
สบายกว่า
ระวังระวังเหยี่ยวนะน่ะเหยี่ยวนั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยยื่นออกมาเนี่ย
นี่
เออนี่ไงนี่ไง ระวังครับไอ้ซุงครับไม้ซุงข้างหน้า
โอ้ยมีคนมาตัดนะนี่
ครับ
มีแล้วค่ะเขาเอาเอาเสาเอ๊ะเห็นเอาไว้นาน
มันยังไม่ทันไรเลยมาตัดแล้ว
เอาไปทำนั่งร้าน
ไม่อันนี้เขาเอาเอาเอาไว้เอาไว้มันโตครับมันเขาตัดตัวนี้ออก
คะแนนมัน
โอ้หลายปีนะเนี่ยตั้งแต่ต้น
โอ้ยเขาตัดหลายเที่ยวแล้ว
ก็ได้สตังค์จากพวกนี้หลายตังค์แล้ว
เขาขายเป็นกิโลครับ
เขาเรียกต้นกระดาษ
อ๋อ
เขาไปทำกระดาษ
ดับเบิลเอ
ไม้ เนี่ยเขาไปทำกระดาษ
เส้นทางสะดวก รถระวังขวาซ้าย
ใหญ่มาผ่านรถเอาอยู่คา
นั่นน่ะหน่อไม้เนี่ย
เป็นหน่อไม้อันนี้ของเขาชาวบ้านเนี่ยของชาวบ้าน
เราเรา
เราอ๋ออ๋อ
จะให้ชาวบ้านก็ได้ชาวบ้านไม่เอาแล้วมามาเอา
บ้านก็มาเกี่ยวหญ้าควาย
โอ้เกี่ยวโอ้โดนหน่อพอดี
ต้องหน่อพอดีต้องค้นตัวขากลับต้องค้นตัวนะ
โอ้ยไม่ต้องหรอกแถมให้เลย
เรามาเรามา
เอาไปทำไมเนี่ยควายชอบกิน
อ๋อ ควายนี่มันเอาย่านางด้วยไหมควาย ระวังเป็นเกานะ
เอาหนังด้วยเอาหนังควายด้วย
พี่ตู่อยู่ใกล้ๆกันอ่ะ
แจงแล้วใส่หน่อไม้ใส่หนังควายด้วย
โล่งเลยค่ะโล่งเลย
เคยมา
มีตอเลยเนี่ยมีตอนั่งเลย ตอตา เนี่ยตกมาถูกตอตาลตำตูแตกตาตำตูแตกตายเนี่ย
นู่นไม่มีใครเก็บ
มันจะล้มไหมคะเนี่ยเหมือนมัน
นู่นนู่นกำลังกินป่ะเนี่ย
เยอะเลย
กำลังกินเลยนั่นน่ะ
นี่แหละมาหาคน
เออติว มาปีนต้นตาล
เอาแมคโครมาเก็บ
มาฝึก มาฝึกที่ปีนต้นตาลที่นี่ โอ้
ผ่านบุคลากรเก็บตาล
ได้งานเยอะ
มีเห็นมีคนเดียวพี่ดินเดียว
ใช่วันนั้นเก็บมาแกก็มาเก็บพอแกไปก็ไม่มีคนเก็บท่านฟ้าไทยต้องรอมันหล่นแล้วค่อยมาเก็บ
โอ้ยมันก็สุก
อย่าไปทำอะไร
สุกแล้ว รอเก็บหล่นเนี่ยสุกแล้ว
ขนมตาล
เอาข้าววาง
รถไปจอด
รถไฟขับ
แสดงว่าเจ้าไอ้นั้นเจ้าบรรทุกรถขับคันนั้นน่ะ
เห็นมอเตอร์ไซค์ขับผ่านเลยค่ะเดี๋ยวไปเอารถมาจอดนิ่งเลย
ขวัญเมืองราชเขาขับ
นั่นแหละสมบัติเขาหมดแหละตรงเนี้ยขวัญเมืองราช
แทงน้ำว่าของเขาแล้วค่ะ
สมบัติเขาหมด นี่พร้อมลอยนี่เป็นทุ่น
จำไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรตอนนั้น
เขาจะมาใส่ปั๊มน้ำมั้ง
หัวแบบ
ใส่เครื่องสูบ
โอ้นี่ล้อมเลี้ยงอะไรไว้อยู่ข้างใน
เครื่องสูบ
เลี้ยงปลาตอนน้ำท่วม
น้ำท่วมเขากลัวมันไหลไปตามตามน้
กลัวไม้ไหล
ก็ห้อยข้างล่าง
ก็เลย
เลี้ยง
แต่นี่ยังยังไม่ได้จัดการ
ไก่
กันเก่านี่ยังไม่จัดการ
ไม้แป้นมาแอมแล้วก็เป็นเรือแล้วเนี่ย โอ้มาเสร็จหมดแล้ว
เอาเชอร่า
จะสำเร็จหรือเปล่าครับเนี่ย
หลายปีแล้ว
เอาเชอร่ามาใส่
เอามาใส่ได้เอาไม้แอมมามาแอมเข้ากับเป็นเรือแล้ว ดูเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์จริงๆเราโอ้โหสารพัดครับ
มะนาวดกนะครับ
มีสารพัดในนั้น
คุณพาไปเล่นชิงช้าใช่ไหม
ไปแล้วครับ
นี่ผมไหว้ตรงนี้มันเป็นผมไหว้ตรงนี้
ครับโอ้ตอนนี้ก็ใสนะ
กลุ่มนี้ก็ใสดีนะ
ไหว้ไหว้ไปถึงไหน
ผมจะว่าน้ำลด
ปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ยว่ายดีเนี่ย ว่ายไปว่ายมาจากนี่ไปโน่นห้าเที่ยวก็
โอ้
ไปไหนครับไป ไปที่
ไปโน่นไงไป
โน่นในปากพยูน
เอาข้ามนี้ไปถึงนั่นน่ะไม่ถึงแล้ว
ไปแกล้งไทยบ้านเหรอคะ
เมื่อยนะว่ายน้ำ
ท่านเด็ดท่านไอ้นั่นท่านเด่นตะวันเก่ง
เด่นเก่ง
ว่ายน้ำเก่งท่านเด่นตะวัน
ฝุ่นฝุ่น
คนแปดริ้วไว้
เกี่ยว
ว่ายน้ำเก่งก็คนแปดริ้ว คนอยุธยาน่าจะว่ายน้ำเก่งคนแปดริ้วว่ายน้ำเก่ง
อยุธยาก็เก่งนะ
ติดแม่น้ำ
พอดีทิศนี่แหละหินแก่นนะ เหมือนกันไม่เก่ง
ที่หินหินแก่นนะว่าองโซนี่นะ
ว่ายน้ำเก่งนะ
ตัวยาว
หัวแกเป็นโดนอะไรปูดปูด
ยังไม่หาย
เสานั่นไงเสาไอ้
ต้องไปชุมนุมนะ
งาน
ทำไมมันนาน
งานชุมนุมไง
ถ้าเป็นเลือดข้างมันน่าจะยุบไปแล้วนะ
ใช่
ยุบใส่หัวโอ้โห
โอ้ตั้งแต่ชุมนุมด้วยเหรอ
เอาเต็นท์หล่นใส่หัวเหรอ
นี่แปลว่ากระดูกมันมีปัญหา
แต่มันหนักมากนะเต็นท์หนัก
เนี่ยพวกพร้อมที่จะโตง่ายต้นยางโอ้โห
หมอไม่เตรียมดำนะเนี่ย
อีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเราบุ๊บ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  ต้นยาง
ใส่ได้ดำในงานนี้มั้งเนี่ยเตรียมไว้อย่างเงี้ย
นะอ๋อ
ก่อนกล้าก่อนว่า
เขาตีไอ้นั่น
ก็มี
ตีตีตีแปลง
โอ้นี่เขากำเลย
เข้าดำ
อันนี้เขากำเขากำ
เออเขาทำเยอะเลย
พี่กับพี่ขาดาว
หญ้าจะเยอะกว่ามั้ง
ผู้เชี่ยวชาญทางเมืองนอกมาเห็นบอกเอ้ยต้นเขียวดีจังเลยเห็นต้นหญ้า บอกข้าโอ้โหมันเขียวดีจัง ผู้ไม่ชำนาญคนไทยก็เลยบอกว่าไอ้นั่นต้นหญ้าครับ อ้าวเหรอ ตระกูลเดียวกัน ต้นหญ้ากับต้นข้าว
ต้องไม่ค่าตัวแล้วแบบนี้ ลดค่าตัว
มันก็ไปถูกหลอกว่าฝรั่งมันรู้ก็โถ ฝรั่งมันไปรู้อะไร
ของเขาข้าวสาลีเขา หน้าตามันไม่เหมือน ไม่เหมือนหญ้า
ไม่เหมือนข้าวไร
ใหญ่กว่า
มันมีข้าวสาลีข้าวบาเล่ด้วยนะ
มันไม่เหมือนข้าวไร
ข้าวไร
เพราะมันเม็ดเล็กกว่าข้าวไร
บาเล่เขาไปทำเบียร์
ใช่ไหมกิน
ข้าวไรซ์มนุษย์กิน จริง
ๆฝั่ง
ไหนแดงรู้สึกจะเป็นพืชที่ไม่เหมาะกับบ้านลาด
ไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหม
พยายามเลี้ยงมันก็ไปไม่รอด
มันไม่ใช่สายศรัทธา
ก็ยังศรัทธาไว้ไง
ก็ยังศรัทธาปลูกไม่ได้
ยังไว้นั้นไม่
สายปัญญาเนี่ย ยังศรัทธาไปเลี้ยงไม่ขึ้น เลี้ยงผักตบแทนแล้ว ตบได้เริ่มงามแล้วดู
เดี๋ยวได้
เดี๋ยวปั๊บปั๊บเผลอเต็ม
ก็ลอยน้ำเก็บผักตบกันกระจับก็ไม่เบา
เนี่ยโอ้โหมาละ
บอกณเดชน์ดิเอาลูกศิษย์มา
เผลอไม่ได้เลยนะเนี่ยปีนึงปั๊บเต็มเลย อ้าว
สอนเต้าเต้าเต้า
เปิดหมู่บ้านแล้วก็
หมู่บ้านแล้วนะ
บ่อน้ำนี่แหละน้ำตกน้ำตกไหน
เปิดไหน
เยอะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะ ใกล้จะความสงบจะไม่มีแล้วใช่ เดี๋ยวรถ
รถเดี๋ยวมีโลกใหม่มาต่อ
ทยอยมา
ไม่ได้ปรับปรุงพื้นที่มันเลยรกไปหมดเลย
เต็มไปเลยอ่ะดู
ต้องปรับปรุงใหม่หมดเลยค่ะถ้าเกิดเปิดจริงๆแถวเนี้ย
นั่นเลยนะแน่นอนทั้งเกษตรทั้งผักตบ
ไม่ราบ
โอ้แน่นขี้แดดก็เยอะขี้แดดก็เต็ม
ขนมต้องเอาแบ็คโฮไป
โอ้โหนี่งานยาก
ขึ้นหมดเลย
ทั้งเส้นเลย
มันเลยไม่ไม่ไม่งาม
เหลือไม่ได้นะ ที่ใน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 พวกพืช
ถิ่นขึ้น
พืชเนี่ยมัน ลูกราง
แถวนี้ไม่มีมายาลาบเลยเพราะว่ามันครึ้มฮะมายาลาบมันจะไม่ค่อยขึ้น แน่ตรงมีแดด
เนี่ยมัน
ตรงนั้นมันมีแดดไงนั่นน่ะ ไอ้ตรงที่ไม่มีแดดมันจะไม่ขึ้นเลย
โอ้ใหญ่นะนี่โอ้ออกลูกแล้วด้วย
เดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็เต็ม
ใช่ครับตก
ไปไหนนางพญาผมขาวไปไหนเอาเนี่ย
ข่าวหรือเปล่าคะ
อ๋อควร
กินเขา มันจะเขา
จุกเลยนะ
เอาสักดอกมา
ศึกเจ้ามวยไทย
รถผู้ใดเนี่ย รถเจ็บบุญนี่
ม่อนค่ะม่อน
ม่อน
ม่อนเหรอ
ม่อนจะมีรถหลาย
ต้นจะลงไหนไม่ไปส่งต้นเหรอ
ไปส่งน้องติวก่อน
ต้นกับติว
นะ ส่งไหน
บวร
บวร
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวเราก็ตามบอกว่าจะไปส่งหลวงปู่
ปู่แล้วก็ส่ง
แวบ
ขึ้น
ดอกอะไรขาว
พุทธ
พุทธเหรอ เอาไปเยี่ยมฮาราคิรีเขาปิดหรือเขาเปิดไม่รู้
โอ้ยเขาตันอยู่ตัดทางอยู่
ติดแล้วติด ส่งตัวนี้ครับ
จอดให้น้องติวลงหน่อยครับ
นั่นเลยตัดทางอยู่นั่นน่ะ ไปไม่ได้
ตรงมา
แล้วลงแล้ว
กลับขอบพระคุณ
ครับ
ไปหลัง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อ้าวอยากเจอเห็ดเหรอครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
สนุกไหมติว ลูกปูถอยละ
ถอยแล้วมันรถมันตันไปไม่ได้
บ๊ายบาย
บายครับเออบายบายเป็นด้วย
ยาวเลยครับหลังว่างครับ
พอชิดทางนี้ซ้ายนิดออกครับ
ตรงถอยตรงไปเลย
แต่มาเอาของ พวกผลิตผล
ว่างหลังว่าง
อ้าว เป็นการฝึกถอยหลัง
อืม
เดี๋ยวไปสอบใบขับขี่
ถอยหลังเข้าพลอง
ได้ค่ะพ้นค่ะพ้น
ดีเลยครับ
พ้นหลังว่างยาวเลยครับ
ยาวมากโอ้สะพานสะพานครับ
ไม่มีอะไรขวางกั้น
พ่อครูมีใบขับขี่ตลอดชีวิตไหม
อืม เดี๋ยวควักโชว์เลยตำรวจมาจับมีใบขับขี่ไหม
มีแต่สิลก ตัวจริงไม่เหลือเรามีแต่สิลก
ศิลปะ
ค่ะว่าท่านทุเรียนเอาไปบ่มกลางแดดบนลานนะคะ
โอ้บ่มกลางแดด
ไหนล่ะไหนล่ะ
นู่นทางขวามือ
โอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอีกทีหายไปแล้ว
ไม่กลัวหมามันเอาไปกินไปหมดแล้ว
แล้ว
ที่อยู่ใน
อ่า
กล่องกล่องนั่นแหละ
อ๋อทุเรียนแล้วนั่นอ๋อพันเจเด่นโพสถามอยู่ว่ามันกล่องอะไร
นั่นแหละเดี๋ยวก็หายไปทุเรียนอ่ะ ไม่ต้อง
ปิดไม่อยู่ค่ะปิดได้
อะไรนะท่านบอกอย่ากินสุกก่อนนะเออกินสุกก่อนนะ กินทุเรียนก่อนสุก
สจสจ ไม่ทำไมมองลงสีเลยไม่เคยดู สจ มันก็โตไวนะคะเหลืองมันหยุดสี่ใบแล้ว
มันแตกเร็ว
มันโดนแดดดี
มันแตกเร็วโดนน้ำโดนแดด
มันเป็นใบอ่ะ
แตกเร็ว
มันไม่มีกิ่งเออเราแบบ
จะมีดอก
โอ้ยบุเป็นตะกินเลย
ด่วนปลูกไว้ทำไมเนี่ยกินก็ไม่กินปลูกให้แมลงกินน่ะ
ไปโชว์ก็ไม่ได้นะ
ให้ช่างมาปลูกผัก
เห็นแล้วก็เป็นตะกิน
ปลูกโชว์ก็ไม่ได้ปลูกกินก็ไม่ได้ปลูกให้แมลงกิน
ผ่านไปผ่านมา
จะโชว์ก็ไม่โชว์โอ้โห ดินปลูกปุ๋ยเทียบ
เอ็นก็ไม่ดึงดูด
เออทำให้รู้เลยว่าดินไอ้ปุ๋ยเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยว่า
แบบนี้ไม่ซื้อดีกว่านะ
เนื่องในโอกาส
ไปไหวไหมครับเนี่ย ไม่รู้เข้า
ได้ได้ได้
เอาได้
ตีวงตีวง มาเลยครับ เยอะๆตีเยอะ
และหวังว่า
ครับ ได้ครับ
ท่านมีสุขภาพที่ดี
ครับ
แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆโดยส่วน
พ้นพ้นพ้นจักรยานพ้น
อยู่ไปนั้น
เรียนก็จะพยายาม
ป้ายรูปนี้ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวโดนทั้งวัน
สอนนะคะ และ ก็จะ ทำงานกับ
อ๋อ
ให้ได้ อย่างดี ตามที่พ่อได้สอนมา จะพยายาม นำคำสอน ของทั้งพ่อท่านท่านสมณะสุธมา เอามาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์